สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปส่องดูคอมเมนต์คนไทยด้วยกันนะครับหลังจากที่มีการประกาศห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และก็สุรานะครับซึ่งบางจังหวัดนะครับก็มีการประกาศตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึง 30 เมษายนเลยนะครับหรือว่าบางจังหวัดก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ห้ามจำหน่ายเด็ดขาดเลยนะครับล่าสุดนะครับกรุงเทพมหานครก็เอาเหมือนกันนะครับห้ามประกาศจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับจนทำให้พบว่าภาพบรรยากาศก็คือพบคนไทยนะครับบางส่วนนะครับพากันออกไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กักตุนนะครับเรียกได้ว่ากักตุนเลยนะครับทำให้ชั้นวางตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างสรรพสินค้าหมดกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะพาทุกคนไปส่องดูคอมเมนต์คนไทยด้วยกันครับว่าหลังจากที่มีภาพ แบบนี้ออกทางสื่อออนไลน์หรือภาพทางนี้ทางโซเชียลนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันนะครับ ซึ่งบางความคิดเห็นนะครับก็บอกว่ารู้ไหมเราหมดงบประมาณการรักษาผลข้างเคียงจากพิษสุราเรื้อรังเท่าไหร่จากอุบัติเหตุทุรภาพอีกเท่าไหร่ขอความร่วมมือแค่นี้นับว่าน้อยมาก ช่วยกันค่ะ ใครที่อยากจะเลิกเหล้านี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดี บางคอมเมนต์นะครับบอกว่ามันต้องมีคนเอาเงิน 5,000 ที่ได้จากรัฐบาลมาแดกเหล้า ไว้ตุนแน่นอนแต่พอเงินหมดก็บ่นว่าแย่ไม่มีเงินจะแดก บางคอมเมนต์นะครับเงื่อนงำที่เรารู้ทุกอย่างทั้งเหตุผลและคำตอบแต่พอเดินลงหลุมพลางๆ เพราะไม่มีทางเลือกมากนัก บางคอมเมนต์นะครับ ช่วงนี้เจ้าสัวจะเร่งยอด ระบายสต็อกเก่าเลยต้องมีมาตรการนี้เพื่อเจ้าสัวเลยนั่นแหละฮ่าฮ่า บางคอมเมนต์นะครับหลังจากเงิน 5,000 เดือนแรกออกก็จะประกาศสั่งห้ามขายเหล้าออกมาติดๆกันล้ำลึกจริงๆบางคอมเมนต์นะครับปากก็บอกว่าเศรษฐกิจแย่ไม่ได้ 5,000 พอได้ปรากฏไปตุนพวกนี้ไม่สมควรจริงๆคิดดังไปหน่อย <laughs> ฮ่า นี่นะครับก็คือความคิดเห็นหรือว่าภาพบรรยากาศหลังจากที่มีมาตรการ บอกว่าห้ามจำหน่ายสุรานะครับก็ทำให้คนไทยหรือว่าทำให้คนบางกลุ่มนะครับต้องออกไปกักตุน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไว้นะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็มีข่าวด้วยนะครับบอกว่าบางคนนะครับต้องเป็นถึงลมแดงนะครับเสียชีวิตเพราะมีบางจังหวัดมีการประกาศห้ามจำหน่ายสุรานะครับทำให้เสียชีวิตนะครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของผมนะครับรู้สึกอย่างไรนะครับเกี่ยวกับบรรยากาศหรือว่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์คนไปแห่ไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กักตุนไว้นะครับหลังจากมีการประกาศห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของผมแล้วฝากกดติดตามช่องตารุต Channel กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปขอบคุณครับ